You would not believe your eyes if ten million fireflies lit up the world as I fell asleep.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft นะครับในการรีวิว mod ครั้งแรกของผมนะครับผมไม่รู้ว่าจะจับคอนเซปต์ในการรีวิวได้หรือเปล่านะเพราะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่า <laughs> ผมจะไปรอดไหมครับกับการรีวิว mod นะครับอ่าพอดีว่าผมมาไปเห็นอยู่ mod หนึ่งนะซึ่งมันเป็น mod ที่น่าสนใจมากนะครับก็เลยอ่าจะมารีวิวให้น้องๆดูนะครับอ่ามันเป็น mod ชื่อว่า Blockling นะครับ Blockling ก็จะเป็นตัวอย่างเงี้ยแหละครับ ตัวเล็กๆอย่างนี้ครับเราสามารถจับเขามาเลี้ยงได้นะฮะคล้ายๆเหมือน fairy คล้ายๆเหมือนอะไรพวกนั้นแหละแต่ว่ามันจะแปลกกันตรงที่ว่าสามารถเก็บเลเวลได้แล้วก็เพิ่ม การโจมตีอะไรอย่างเงี้ยเขาได้นะครับสามารถอัปเกรดเขาได้นั่นเองนะครับซึ่งเริ่มแรกเขาจะเป็นบล็อกหญ้าก่อนนะครับโอเคถ้าเราจะจับเราต้องใช้ดอกไม้สีแดงนะครับเนี่ยที่มันมีปลูกตามทั่วไปอย่างที่เห็นกันอยู่นั่นแหละครับ นะแล้วก็คลิกขวาใส่เขาเลยปึ๊บอย่างนี้แสดงว่าไม่ติดนะครับ นี่เราต้องคลิกจนกว่าที่ จะเป็นรูปหัวใจนะครับพอติดปุ๊บเขาก็จะเดินตามเรางอนะ ส่วนตัวปกตินะครับอย่างตัวตัวปกติถ้าเกิดเราไม่ได้จับเขานะถ้าเกิดเราฆ่าเขาเราก็จะได้เลเวลนะครับ นี่ได้เลเวลด้วยเหมือนกันก็เขาก็เหมือน monster นั่นแหละ โอเค นะ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะดูนะครับว่าเขาเลเวลเท่าไหร่นะครับ เลือดเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับให้เรามือว่างๆไว้นะครับแล้วก็กด shift ค้างไว้แล้วก็คลิกขวาเลยปึ๊บเห็นไหมก็จะขึ้นมาว่าเลเวลหนึ่งนะครับเลือดสองเต็มสี่นะครับ พลังการโจมตีสองนั่นเองนะครับซึ่งเขาสามารถเก็บเลเวลได้ก็เหมือนกับเรานั่นแหละครับก็คือให้เขาไปตีแล้วก็เก็บเลเวลคล้ายๆเราเนี่ยแหละอืมเป็นไงเจ๋งใช่ไหมครับ อืมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าถ้าเขาเลเวลมากขึ้นแล้วจะเป็นยังไงนะครับนี่ ผมมีไอ้ตัวนี้อยู่นะครับที่เอาไว้ใช้สามารถอัปเกรดมันได้นะครับนี่เลยป๊าบเข้าไปครับนี่ตัวใหญ่ขึ้นนะครับยิ่งเลเวลมากขึ้นก็จะตัวใหญ่ขึ้นเลือดเยอะขึ้นนะครับพลังการโจมตีมากขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเรามากดดูกันเลยปุ๊บ เป็นไงครับ ตอนนี้ เลเวลสี่นะครับเลือดเต็มสิบนะครับ damage ห้านะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาในบ้านก่อน นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถอัปเกรดพวกนี้ได้ด้วยนะครับให้เขาเป็นบล็อกที่แบบว่าเจ๋งขึ้นไง งัวสุดยอดเลยไหมครับนี่ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยดีกว่าให้เขาเป็นบล็อกไม้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเอานี้ทิ้งไปก่อน อ่า ปึ๊บ โอเคจนกลายเป็นบล็อกไม้นี่เราต้องหยิบไอ้ตัวนี้นะครับ Wood Upgrade นะครับนี่มาใส่ตรงนี้ปั๊บ อ่าจะสังเกตเห็นว่าเลือดเขาเพิ่มขึ้นนะครับสองนะครับ damage เพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับแต่เลเวลเท่าเดิมนะครับ เขาจะเปลี่ยนเป็นบล็อกไม้นะครับ อืม สุดยอดไปเลยนะครับโอเคเราก็สามารถอัปเกรดได้เรื่อยๆนะครับเป็น cobblestone อะไรอย่างเงี้ย แต่ข้ามขั้นนี่จะไม่ได้นะครับเราจะต้องเปลี่ยนไปทีละอันนะครับ เป็นหินนะครับ เป็น iron นะครับ iron นี่ข้ามขั้นเหรอเนี่ย ต้องเป็นอะไรก่อนเป็นทองก่อนเหรอเป็น lapis ป่ะ อ้าวชิบหายละทำไมไม่ไป อ๋ออาจจะเลเวลไม่ถึงไงครับ อาจจะต้องเพิ่มเลเวลเขาบุฟ บุฟบุฟเลเวลอะไรละ ฟืบอ่าเลเวลเจ็ดแล้วนะครับ อ่ามันก็จะต้องเป็นเลเวลที่กำหนดด้วยนะครับถึงว่าจะเปลี่ยนเป็นบล็อกนั้นได้นะครับอัปเกรดเป็นบล็อกนั้นได้นะครับก็คือต้อง เลเวลเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเราไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับส่วนในเรื่องของการ craft พวกนี้นะครับผมได้ไปหา guide craft มาเรียบร้อยนะครับผม craft อัปเดตนะครับเราจะ อัพอัปเกรดนะครับ เราจะต้อง craft ตามนี้เลยนะจ๊ะ อยู่ไหนแน่ นี่เลยนะครับก็ดูเหมือนจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นบล็อกเพิ่มมาเป็นบล็อกไม้นะครับจะใช้บล็อกดินสี่ข้างนะครับสี่มุมนะครับแล้วก็ใช้ไม้มาวางนะครับผมถ้าเป็นบล็อกหินก็จะต้องเป็นไม้สี่ข้างนะครับแล้วก็เอาหินมาวางอ่ะก็ตามนั้นแหละครับก็คือบล็อกที่ด้อยกว่าจะอยู่ทั้งสี่มุมนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นบล็อกที่ที่เราจะอัปเกรดเป็นบล็อกนั้นนะครับ อืม โอเค นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถจะให้เขาใส่อาวุธได้ด้วยนะครับแต่รู้สึกว่าน่าจะต้องเลเวลสิบนะเดี๋ยวลองไปลองเอาอาวุธออกมานะครับก็จะมีอ่าดาบนะครับกับดาวกระจายนะครับ อืม อ่ะออกมาเร็ว ปุ๊บนะครับดาบตอนนี้ยังใส่ไม่ได้นะครับเพราะเลเวลยังไม่ถึงสิบนะครับโอเค เราต้องทำให้เขาเลเวลสิบก่อน บุบ บุบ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 ตัวใหญ่ไปไหม โอ้ตัวมันเริ่มเลยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมืดแล้ว อืม ตัวเบอร์เริ่มเลยนะครับตอนนี้ นี่เลเวลสิบสามแล้วสามารถใส่ดาบได้แล้วครับ ปรับเห็นไหม เป็น Attack เป็นยี่สิบห้าเลยครับพอใส่ดาบเข้าไปนะครับ หรือถ้าใส่อันนี้เข้าไปจะเหลือห้านะครับเพราะว่ามันดาวกระจายมันจะโจมตีระยะไกลนะครับซึ่งจะ ทำให้ความสามารถในการโจมตีมันต่ำลงนะครับแต่ว่า เขาโจมตีไกลได้ไงแต่ผมรู้สึกว่ามันจะ มันเหมือนมันจะบักบักมันโจมตีไกลไม่ค่อยได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเสกตัวอะไรออกมาดีนะ เอาสักตัวหนึ่งแล้วกันเอาเป็นเอ่อ เอาเป็น เอาเป็นตัวอะไรดี เอาเป็นซอมบี้แล้วกันเนาะ โอเคตัวง่ายๆก่อนแล้วกันอู้ซอมบี้มาแล้ว ฆ่าสิครับ นี่เป็นไง เห็นไหมเห็นไหมเขาจะโยนไกลได้เห็นปะ อ่าถ้าเป็นดาวกระจายเขาจะโยนไกลได้นะครับ แต่สมมุติเป็นดาบนะครับ นี่โหดาบอย่างใหญ่ บอกตรงอย่างโหดเอาดิ เอาดิครับ ตีดิครับ ตีดิครับ ทำไมมันไม่ตีวะ ตีสิ โอ้โห ยัง ตี ตี ไป ไป โอ้โห ทีเดียวตายเลย ยังโหดครับ ไง ใช้ได้เลยใช่ไหมครับ นี่ เดี๋ยวเรามาอัปเกรดให้เขาเป็นตัวที่สูงขึ้นอีกดีกว่านะครับ ปึ๊บ เป็น lapis นะครับ เห็นไหม สังเกตดูนะครับว่า Attack กับเลือดจะเพิ่มขึ้นนะครับผม ปู เป็นบล็อกเพชรนะครับ และสุดท้ายที่สุดนะครับ ก็คือ obsidian เนี่ยครับ ที่จะแข็งแรงที่สุดนะฮะ นี่เลยครับ อย่างโหดนะครับผม โอเค นอกจากนี้นะครับ ยังมีอีกนะครับ ถ้าเกิดเราอยากตั้งชื่อเขาเราก็ตั้งได้ด้วย อ่า โดยการใช้นี่เลยนะครับ tag name นะครับ แล้วก็ไปใส่ที่ทั่งนะครับผม ปึ๊บ อ่า แล้วชื่ออะไรดี ชื่อ ลากหญ้านะครับ ชื่อลากหญ้า โอเค ลากหญ้า <laughs> โอเค เราสามารถที่จะ อ่า เปลี่ยนชื่อเขาได้แล้วมั้ง ปั๊บ อ่า หวัดดีมิสเตอร์ลากหญ้า อ่า เรียบร้อยนะฮะ ยืมชื่อคุณหนอนมานะครับ ลากหญ้า โอเค ยังมีการนี่อีกได้นะครับ ยังมีอีกนะครับ นี่ เรายังสามารถเพิ่มเลือดนะครับ มันเป็นเหมือน trial นะครับ ซึ่งไอตัวพวกนี้นะ ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ ว่ามัน craft ขึ้นมายังไงนะครับ เพราะว่าใน guide craft ไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสังเกตดูเลยนะครับ ว่าเขาจะเลือดเพิ่มเท่าไหร่นะครับ อ่าฮะ ดูนะครับ สังเกตดีๆนะครับ เราจะใส่ไปแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม ป๊าบ เลือดเพิ่มห้า ถ้าเป็น trial ที่สองแล้วครับ โอเค มันยังอัพไม่ได้ มันอาจจะเลเวลสูงไม่ถึงนะครับ เราก็สามารถ มัน มันมีหลาย มันมีหลาย มีหลายไอ้นี่มากเลยครับ การอัปเกรดเนี่ย มีเพิ่ม damage นะครับ มีเพิ่ม speed นะครับ เอาออกมาให้หมดเลยครับ มาลอง มาลองใช้ดูเลยนะครับผม โอเค เราไปเพิ่ม speed ให้เขาดูครับ ป้าบ อ้าว เพิ่มไม่ได้เฉย <laughs> อ่า เพิ่มพลังการโจมตีนะครับ พลังการโจมตีเขาจะมากขึ้นนะครับผม โหดขึ้นอะไรขึ้น นี่ อันนี้เพิ่ม speed นะ ให้เขาวิ่งเร็วขึ้น ปุ๊บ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  วิ่งอย่างเร็ว นะครับ ทีนี้ก็พอเป็นอันดับสองนะครับ เราก็ต้องใส่นี้เข้าไป แล้วก็ตามด้วย damage อันดับสองนะครับ แล้วก็ speed อันดับสอง คือเราต้องใส่แบบทีละขั้นไปนะครับ คือหัวใจก่อน แล้วก็มา damage แล้วก็ไป speed up นะครับผม นี่ลองอัพขั้นที่สามไปเลยแล้วกัน เห็นไหม เลือดอย่างเยอะบอกตรงนะครับ เห็นไหม ถ้าเราข้ามขั้นอย่างเงี้ยมันจะอัพไม่ได้นะครับ เราต้องใส่ตามขั้นไป โอเค ตอนนี้คือขั้นสุดยอดแล้วนะ เป็นตัวที่โหดร้ายที่สุดในโลกแล้วครับ ตอนนี้ ดูการวิ่งของเขาครับ วิ่งอย่างเร็วนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวอะไรโหดๆให้เขาฆ่าดีกว่า ลองดูนะครับผม อืม ตัวอะไรดี ตัวไหน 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 เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนแล้ววะ <laughs> อุ้ย เอ่อ เอาอะไรดี แมกมาคิวบวะ จะไหวปะ ผมเนี่ยจะตาย งัว งัว ฆ่าสิครับ อย่ามัวชักช้าอยู่ใหญ่ นะ ยังโหด <laughs> โอเค เดี๋ยวดูตัวอื่นบ้างนะครับ อืม ตัวนี้ ฆ่ามัน ไป เย้ทีเดียวตายเลยเห็นปะ ยังโหด โอเค ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับ สำหรับการรีวิว mod นะครับผม อ่า น่าจะครบทุกอย่างแล้วนะ ก็คือเราต้องเก็บเลเวลให้เขานั่นเองนะครับ ก็เหมือนแบบ อาร์ พี จี ไปด้วยไง แบบ เออ เก็บเลเวลให้เขานะครับ แล้วก็อัปเกรดเขานะครับ ในการทำ อ่า ให้เขาเป็นบล็อกที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีการ craft อาวุธที่เขาใส่อีก เท่านั้นยังไม่พอ ยังมี trial เขาเรียกว่า trial อ่ะ ก็คือการอัพ อัปเกรดเลือด อัปเกรด status นะครับ แต่ว่าในนี้เรายังหาวิธี craft ไม่ได้นะครับ ซึ่งผมไปดูมาในเว็บนะครับ ก็มีวิธี craft อยู่แต่พอเอามา craft เอง craft ไม่ได้นะครับ ก็ยังงงอยู่ว่าทำไม craft ไม่ได้ โอเค งั้นเราก็ยังมีอยู่แค่อัปเกรดนะครับ ตัวละครนะครับ ให้เปลี่ยนบล็อกมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถใส่อาวุธได้ แล้วก็ช่วยเราสู้ได้อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ แหมสุดยอดไหมล่ะครับ โอเค เผื่อน้องๆสนใจนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ในการรีวิว mod ที่แบบว่าอาจจะงวยงง แล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ของผมนะครับ <laughs> โอเค ยังไงก็ขอบคุณนะที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ